สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพชรมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเพชรก็อยู่จาการ์ตาอินโดนีเซียก็ได้ออกไป สถานที่ Out Door ข้างนอกของจาการ์ตาอินโดนีเซียหลายที่เลย แล้วก็ไปจังหวัดข้างเคียงหรือพื้นที่ข้างเคียงด้านล่างของจาการ์ตามาด้วย แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะส่งมาบอกว่าให้เพชรไปที่นี่ เพชรก็ไม่รอช้าค่ะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 40 นาทีจากตัวเมืองจาการ์ตาสู่จังหวัดบันเทนไปทางกลางใต้ค่ะเพื่อนๆ ความส่วนตัวของเพชรเองนั้นเพชรเป็นคนชอบ ต้นไม้ด้วยอายุที่สูงขึ้นหรือเวลามองเห็นต้นไม้แล้วได้ร่มเงาเวลาเราไปข้างนอกอะค่ะแล้วเราได้ร่มเงาจากต้นไม้เรารู้สึกมีความสุขส่วนตัวนะคะก็เลยพอเราเห็นต้นไม้ไม่ว่าจะไปประเทศไหนๆก็ช่างนะคะจะเป็นมาเลเซียหรือสิงคโปร์หรือที่อินโดนีเซียที่ประเทศไทยเพชรก็ชอบมองต้นไม้ค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะที่เพชรแสดงอาการมากเกินไปหรือยังไงก็ช่างแต่นี่คือเส้นทางของเพชรแล้วก็เป็นตัวตนของเพชรเองที่เห็นสิ่งใดแล้วถ้าตรงไหนดีเราก็ว้าวถ้าตรงไหนรู้สึกว่ายังไม่ใช่เราก็เงียบอะค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่ติชมแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามา ไปค่ะตอนนี้เราไป สถานที่นี้กันไปกันเลยเพชรก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเพื่อนๆเป็น bus stop ของสถานที่อะไร The Best Sea แห่งนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเพชรรู้สึกขึ้นมาได้เลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เพชรมาที่นี่ เคยมาแล้วเมื่อประมาณ 8 เดือนที่แล้วค่ะ มาเล่น โบว์ลิ่งนะคะ ด้านหลังของเพชรนี่เลย เดี๋ยวเราเดินไปดูค่ะ รู้สึกจะเป็นพื้นที่แบบว่า Out Door นะคะ
จากป้ายตรงหน้าที่เราเห็นนี่ค่ะเพื่อนๆก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มี ATM มี
มากัน
โรงหนังด้วยนะคะ มีร้านอาหาร ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ด้านในมีอะไรที่น่าสนใจพี่ๆทั้งหลายถึงแนะนำให้เรามาที่นี่ เดี๋ยวเพชรเลี้ยวซ้ายไปค่ะเพื่อนๆ
นะคะ 10 เมตรก็เจอทางแยกซ้ายมือ เดี๋ยวเพชรจะไปดูว่าทางแยกซ้ายมือนี่คืออะไร เหมือนจะเป็นบ่อปลาอะไรสักอย่าง เป็นบึง เป็นบ่อปลานะคะเพื่อนๆ โอ้ อันนั้นอะไรอ่ะ Healthland BSD City อู้มีร้านอาหารกลางแจ้งอยู่ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้จะมีเป็ด มีเป็ด มีอะไรอะหงส์ดำเหรอคะ มีหงส์ขาว ฝั่งนู้นนะคะที่เพชรเดินมาแค่10 เมตรจากทางเข้าก็ทำให้รู้สึกว่า ร่มรื่นตอนนี้เวลาเกือบ 11 โมงเช้านะคะ ทั้งหมดนี้มีอยู่2คน ว้าว ตรงนี้ตอนเย็นบรรยากาศน่าจะดีอ่ะ นี่ ต้นบัว เห็นเป็ดแล้ว นู่นนู่นนู่นน้องเป็ด น้องเป็ด โอ้ย ตอนเย็นบรรยากาศน่าจะดี มีร้านอาหารที่ยื่นมาในน้ำ โซนนี้เป็นครั้งแรกที่เพชรมา โอ้ เดี๋ยวจะซูมกล้องให้เพื่อนๆเห็นกันนะคะ
สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่จังหวัดบันเทนนะคะ อยู่โซนทางกลางใต้ ห่างออกมาจากจาการ์ตาประมาณ 40 กิโลเมตร ขับรถประมาณ 30-10 นาทีด้วยกัน บรรยากาศตรงหน้าของเพชรนี่ก็ทำให้เพชรชอบมากเลย เป็นการชอบแม่น้ำน้ำพุ แล้วก็ ป่าแบบนี้ค่ะ เป็นการชอบโดยส่วนตัว
ร้านอาหารนี้มีเบียร์ขายนะคะ ตอนเย็นแบบ น่าจะอากาศบรรยากาศดี ร้านตรงหน้าเรานะคะ เป็นร้านอาหารมีโซนชั้น2เป็นชั้นลอย เป็ดอยู่นี่จ้า เพื่อนๆน้องเป็ดอยู่ตรงนี้ ตกใจ สวัสดีค่ะ อาปาคาบามู อาปาคาบามู โอ้โห ข้างหน้านี้ดูร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ นู่น ตรงนู้นดูร่มรื่นมาก ร้านนี้ค่ะ เป็นร้านที่เพชรเคยกินเมื่อ6เดือน7เดือนก่อน อ้าว คราวที่แล้วมารอบมืดนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นอะไร วันนี้มากลางวัน มองเห็นว่าร้านจิรดาที่เคยกินอยู่ตรงด้านหลังเรานี่เอง โอ้โห ทุกอย่างจะมีแค่2ชั้นค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นลานกิจกรรมที่ เปิดโล่งนะคะ โอ้โห ชอบอันนี้มากเลย คือมันไม่รู้สึกร้อน เพราะว่าความที่มีต้นไม้แล้วทำหลังคา เกือบเที่ยงนะคะตอนนี้ โอ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะ ต้นตาล บนหัวเรานี่คือต้นตาลเนี่ยเพื่อนๆ อ้าย ร้านอาหารไทยที่เคยมานั่งทานอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> คราวที่แล้วทำไมไม่เห็นว่ามีน้ำอยู่ตรงนี้ ตลกนะ
The Breeze BSD City เป็นห้างสรรพสินค้าไลฟ์สไตล์ที่มีร้านค้ามากมาย ทางเดินเหมือนสวนขนาดใหญ่และร้านอาหารกลางแจ้งนะคะเพื่อนๆ รวมทั้งมีที่พักโรงแรมโรงเรียนสถานที่เรียนรู้ เดินมาได้สักพักนะคะ สิ่งที่ชอบก็คือน้ำค่ะ น้ำพุต้นไม้ลานโล่งตรงหน้าของเพชรเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ ให้ความร่มรื่นร่มเย็นใจสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศ outdoor ต้นไม้ บึงสวนสาธารณะ ที่นี่จะตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสไตล์แบบนี้มากค่ะ สถานที่แห่งนี้เปิดตั้ง 8 โมงเช้านะคะ ถึง 3 ทุ่มตอนกลางคืนเลย ถึงบอกว่าเหมาะสำหรับสังสรรค์ตั้งแต่คนชอบบรรยากาศเช้าๆ Coffee Outdoor หรือรวมไปถึงอาหารดินเนอร์ริมแม่น้ำริมคลอง ริมบึงที่เพชรเดินผ่านมาเมื่อกี้ไปค่ะ เดี๋ยวเพชรจะไปดูว่ามีร้านอาหารอะไรที่นี่ที่น่าสนใจบ้าง
เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอนี่เลยค่ะ บ่อน้องปลา หอม หอมอาหาร โอ้ย ร้านขายยา โอ้ มาดูปลากันค่ะ
ที่บริเวณนี้นะคะเป็น Out Door ทั้งหมดตอนนี้เริ่มเป็นเวลาเที่ยงแล้วบริการรอบนอกตรงนี้ก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะเพชรก็สังเกตว่าโอ้ปลาทนได้อย่างไรอยู่กลางแจ้งเลยนะคะเพื่อนๆสถานที่แห่งนี้สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้ Pet Friendly ค่ะ ไปเดี๋ยวเพชรจะไปหาอาหารเที่ยงทานกัน ไปด้วยกันเลยค่ะ
ตอนนี้เพชรก็เดินมาได้สักพักแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็มาเจอจุดเมื่อ 6 เดือน 7 เดือนที่แล้วที่ ตัวเพชรได้มา เล่นโบว์ลิ่งอยู่ที่นี่นะคะ จะเป็น ศูนย์โบว์ลิ่งแล้วก็เป็นร้านอาหารในตัวด้วย อยู่ซ้ายมือนี่เอง ตอนนี้เพชรเดินอยู่ ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปกินร้านอาหารจิรดาที่อยู่ตรงหน้าของเรานี่ไปด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ Buka
Iya, buka Ibu. Berapa orang?
Satu.
Mau di indoor atau di outdoor? Sawadee.
สวัสดีค่ะ Apa kabar Bu?
Iya, baik Ibu. Ibu di indoor?
Saya baik juga.
Oh,
Oke.
light?
No aircon?
Iya.
No aircon.
Ini
Oke.
mungkin.
Saya sini ya. เข้ามาในร้านอาหารแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เลือกนั่งตรงนี้ ข้างในก็เป็นห้องแอร์นะคะ ด้านนอกก็จะ ร้อนนิดหน่อย สำหรับตอนเย็นน่าจะดี Kelapa muda.
Ya,
Kelapa muda?
kelapa muda kalau ada Ibu.
Oh, tidak.
Iya. Untuk minuman kita di sebelah sini. Nah, ini Chiang Mai.
Oh. Oh, what is it? เชียงใหม่ <laughs> โอเค Satu ชาไทยเย็น มีเชียงใหม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> บรรยากาศในร้านก็ร่มรื่นเย็นนะคะ เพราะว่ามีแอร์ ตอนนี้เมนูแบบว่าเล่มใหญ่มาก เครื่องดื่มเมนูที่ตกใจก็คือมีเชียงใหม่ด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูซิเชียงใหม่ เชียงใหม่ก็คือมีน้ำแตงกวา โอ้ อัมปา If I can have this cancel. Oh, this is it. Kopi.
Es kopi ya?
Yeah. Terima kasih. เห็นกาแฟแล้วอยากกิน เป็นกาแฟไทยเพื่อนๆ นี่ ข้างบน กาแฟไทยน่ากิน โอ้อันนี้ก็น่ากิน มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ โอ้โห เดี๋ยวเพชรขออนุญาต เลือกเมนูอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบตาลายมากเลย พอเห็นร้านอาหารไทยในต่างแดนแล้วแบบหิวขึ้นมาทันทีเลยโอ้ยยำน่ากิน ยำมะม่วง ยำปลาดุกฟู มาฉันรู้แล้วว่าจะสั่งอะไร เดี๋ยวรอดูอาหารเลยค่ะว่าเพชรจะสั่งอะไรบ้าง รอดู ก็คือคนไทยเราก็ <laughs> มิกก่อนใช่ไหม หวานอ่ะ หวานเกินไปนะ หวานเกินไปหนึ่งเบอร์เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศของร้าน สิ่งแรกที่ชอบเลย นี่ก็คือจานสไตล์แบบไทยๆแน่นอน มาดูบรรยากาศของร้านกันของร้านอาหารก็ทำเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นนะคะ
พื้น
โต๊ะเก้าอี้เป็นลักษณะไม้สีดำพื้นไม้บนโต๊ะ นี่เลยสไตล์ไทยก็คือ พระพุทธรูป ดอกไม้บนโต๊ะนะคะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือโซนด้านหน้าของร้าน
ที่ทำการตกแต่งสไตล์ไทยได้อย่างสวยงามลงตัวดูโมเดิร์นดีมากค่ะเพื่อนๆ ด้านบนของเพดานตกแต่งด้วยโคมไฟ ด้านนอกเหมาะสำหรับช่วงเย็นมากกว่านะคะ เพราะไม่มีแอร์ ภายในร้านบรรยากาศโล่งโปร่งสบายกระจกสูง
เพชรได้ขออนุญาตน้องพนักงานแล้วนะคะ เพื่อจะขึ้นไปถ่ายรูปโซน VIP โอ้ได้รางวัลด้วยนะคะ The Best Restaurant ปี 2015 VIP ด้วยกัน 2 ห้องค่ะ นี่ไงความเป็นไทยอย่างแท้จริง มีโอ่ง บรรยากาศห้อง VIP ที่ 2 นะคะ มีรูปรัชกาลที่ 5 ด้านใน รูปรัชกาลที่ 5 ด้านในค่ะ มาดูเพดานของห้องกัน Customer walk in
Yeah.
สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีค่ะ I see.
ยินดีค่ะ ยินดี
If I say to the man, ขอบคุณครับ good, right?
No, you have to show you are man.
I see.
She show she are ready.
See, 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 see.
So you always say ครับ
Because I'm the man,
Yes.
not the people is man.
No, not customer.
Ah,
It you are.
and then I'm wrong then.
Ah, yes. You always say สวัสดีครับ ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> Thank you.
โอ้เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ yes.
Yes เมี่ยงคำ
Vermicelli salad.
ยำวุ้นเส้น
Silakan.
ขอบคุณค่ะ เมนูแรกกันเลย เมนูนี้ชื่อว่าเมี่ยงคำนะคะเพื่อนๆ มาดูซอสก่อน โอ้ มีถั่วแล้วก็เหนียว มาคำแรกถูกต้องนะคะ มีพริก มีมะนาว มีถั่ว มีหัวหอม มีขิง ถูกต้องเลย มีมะพร้าวคั่วนะคะ ถูกต้อง เดี๋ยวเราลองใส่น้ำจิ้มลงไป มาดูคำแรกค่ะว่าน้ำจิ้มจะเป็นรสชาติอย่างไร มีอย่างหนึ่งค่ะ พริกเผ็ดมาก โอ้โห เมี่ยงคำที่นี่แบบรสชาติแบบไทย 100% เลยอะ ว้าว ทำได้ยังไง อืม อื้อหือ ว้าว อันนี้แบบว่าไทยมากๆเลย เหมือนไทย 100% เลยค่ะเพื่อนๆ สุดยอด ทำได้แบบ แล้วราคาดีด้วยนะคะ ทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 5 คำ 70 บาท ว้าว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมจานที่2กันเลย นี่คือยำวุ้นเส้น โอ้ย เห็นกุ้งแล้วนะคะเพื่อนๆ กุ้ง จะลองกุ้งก่อน กุ้งคือดีมากอ่ะ กุ้ง ลองเส้น ลองเส้น เส้นยาว เปรี้ยว ติดจุด ติดจุด ปลาหมึก เพื่อนๆ อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานเผ็ด ต้องบอก พนักงานเลยว่าเอา เผ็ดน้อยหน่อย เพราะอันนี้คือเผ็ดแบบว่า คนไทยเลย แซ่บ
ครับ This is Jitlada in The Breeze BSD. Ya, ini namanya The Breeze BSD. Kita ada di area BSD Green Office Park.
เพื่อนๆคะถึงเวลาที่เพชรจะต้องให้คะแนนสำหรับร้านอาหารไทยที่ BSD แห่งนี้แล้วค่ะ สำหรับกาแฟแก้วนี้นะคะเพชรได้แจ้ง ผู้จัดการไปแล้วว่ามันหวานเกินไปนะคะ ผู้จัดการก็เลยให้น้ำมา1แก้ว แล้วก็ กำลังจะเอากาแฟมาใส่เพิ่มให้เพชร ในความรู้สึกก็คือมันหวานเกินไป1เบอร์ค่ะ ต้องลดน้ำตาลลงเพชรให้ 8/10 นะคะ ให้8คะแนน ยำวุ้นเส้นเพชรให้9/10 ค่ะ เผ็ดไปเบอร์หนึ่งเท่านั้น ส่วนนี่เลย จานนี้เพชรให้10คะแนนเต็มค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ารสชาติแบบไทย 100% เลย จานนี้เพชรแนะนำเพื่อนๆมาต้องลอง คนไทยมาร้านจิรดาต้องสั่งเมี่ยงคำจานนี้ค่ะ นี่ น้ำจิ้มแบบเหนียว ตอนนี้เพชรทานอาหารเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ บิลเราจ่ายไปทั้งหมด 152,000 ถือว่าคุ้มค่าค่ะกับการได้ทานกาแฟแล้วก็เมี่ยงคำที่อร่อย ยำวุ้นเส้นที่เผ็ดสอแปะเพื่อนๆท่านใดที่อยากกินอาหารไทยรสชาติไทยจริงๆให้มาที่นี่เลยค่ะ จิรดา
มีหลายสาขาด้วยกันนะคะ ที่เซนดายาน ที่แกรนด์อินโดนีเซีย ที่ BSD เพื่อนๆ สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น ล่าสุดใกล้จะเปิดที่คาซาบังกา จาการ์ตา อินโดนีเซีย ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย